อ่ะมาทำอะไรคะ
มาดูภาพตอนเด็กๆ
ไหนสิคะตอนอยู่โรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนอินเตอร์ค่ะ
อ่ะไหน
นี่
อันนี้ถ่ายกับเพื่อนๆเหรอคะ
อันนี้แม่หนูจัดหน้ามาให้ทุกคนอย่าบูลลี่นะคะ อันนี้หนูเอง อันนี้
เอาออกเดี๋ยวลูกเขาแม็กไว้เหรอ
เขาแม็กไว้มีอันนี้ด้วยสวยมาก
อ่ะเดี๋ยว อันนี้ตอนน้องเขาอยู่โรงเรียน
อนุบาล3
อนุบาล3นะคะเพื่อนๆ
อันนี้ถึง3อันนี้คือ ตอนที่หนูอยู่ เดี๋ยววันนี้ย้ายอันอยู่หนูแกะให้ทุกคนดูทุกคนหนูจำตัวเองไม่ได้ทำไมหนูผอมขนาดนั้นน่ะ ดูดิ เอามาเทียบกันเอามาเทียบกัน
ก็หนูโตขึ้นเรื่อยๆก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะน้ำชา
คือมันผอมมากอะ คือผอมแบบ นี่ก็หนูอุตส่าห์จัดแล้วไม่ทำให้ทุกคนดู
เขาจะไปใส่โทรศัพท์เขานะคะ
นี่คือเคส
มาโชว์ลูก
อยากตัดออกมาเป็นภาพเล็กๆ
ตัดภาพเล็กๆมันก็จะเล็กมันก็จะเก็บยากอะค่ะลูก
หนูว่าทำอย่างนี้สวยแล้ว
ในโรงเรียนเขาถ่ายให้ก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะคะ
อยาก เอามาแปะข้างหลังแปะอย่างนี้
ไหนแปะไว้ยังไง
อยากเอามาแปะ
อ๋อวันนี้ ตอนนี้อยู่อนุบาลภาพนี้น้องเขาจะอยู่ตอนอนุบาล
เอ้า ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พีอันนี้ตรงละส่วนเด็กเล็ก
ใช่ค่ะ
ส่วนเด็กเล็กหนูยังสุดอยู่ส่วนเด็กเล็ก
น้องน้ำชา ตอนนี้ก็
อันนี้อนุบาล1มั้งหรือ2ไม่รู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงแม่งง
อันนี้อนุบาล1เพราะหนู
ใช่
อันนี้ส่วนเด็กเล็ก
ศูนย์เด็กเล็ก
ทำไมหนูตัวใหญ่กว่า
<laughs> ตอนนั้นอ้วน อันนี้อยู่อนุบาล1อันนี้อยู่ป.1
ป.1 อันนี้
ป.1ใส่เสื้อกั๊กใส่เสื้อสูท
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อันบ้านก็ยังใส่สูทนะแต่เป็นสูทแบบง่ายๆของหนูมีเนคไทด้วย
ใช่
ยังมีอีกเดี๋ยวแกะให้ทุกคนดู
นึกได้ก็จะมาย้อนดูรูปนะคะย้อนดูรูปตอนเด็กๆกัน
ทำไมใส่ช้ำเยอะจังเลยอ่ะ ครูให้ถ่ายซ้ำเหรอ
ถ่ายผิดค่ะ <laughs> ตอนแจ้งย้ายออกแม่ถ่ายแม่แจ้งให้เนาะให้เขาถ่ายผิด
ทำไมอ่ะ
ห้องหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะตามที่รูปเลยนะคะไม่เยอะนะคะที่น้องที่เรียน
ไม่ถึง 30 คน
ใช่
25 26
ใช่ นี่ไงแม่ถ่ายผิด
อันนี้เหรอ
อันนี้ถูกต้องมันมีอีกหนึ่งที่ไม่ได้ปิดกระดุมเสื้อเห็นปะ เพราะว่าตอนเราย้ายออกใช่ก็เลยถ่ายหลายโหลหลายรูปเลยค่ะ
นี่ แล้วก็เอามาเป็นเคส
ใช่ก็เลยเก็บไว้ให้น้องดูนะคะตอนที่แจ้งย้ายออกเนาะส่วนตอนเล็กๆอยู่ เนี่ยเห็นคอเสื้อไม่ได้ปิดกระดุม มันใช้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปติดแจ้งย้าย
เอา ทำไมอยู่โรงเรียนครูให้แกะครูบอกว่า
ไม่ตอนเราถ่ายรูปมันเป็นทางการเขาให้ติดให้เรียบร้อยลูกโอ้ยยุงน้ำชาตียุง ปิดยุงเยอะค่ะช่วงเย็นๆ
เฮ้ยทุกคนอย่างกับดารา เฮ้ยดูดิ มันใช่หนูปะเนี่ย
ไหนคะ
เนี่ยหน้าอย่างเดียวอะ
อันไหนสิ ก็โตขึ้นหน้าก็เปลี่ยนค่ะ
ดูดิ มันใช่หนูสักที่ไหนยังไม่เอารูปใครมาใส่เนี่ย
ใช่ รูปหนูทั้งนั้นแหละ
นั่นมาเต๋อ
หน้าม้าเต๋อ
แม่คนเดียวอ่ะ
นี่ค่ะแต่ก่อนรัดตัดให้น้องน้ำชาหน้าม้าเต๋อ ไหนตอนลูกเล็กๆในเสื้อสีชมพูดูสิ
อย่างนี้ยังไม่ได้เรียนเลย
ตอนนี้น้องเขายังไม่ได้เรียนนะคะ
กำลังจะสมัครเข้า
อยู่เนอร์เซอรี่ค่ะ
เนอร์เซอรี่
2 ขวบมั้งไงค่ะ2 ขวบ
กำลังจะ
รับไปจ้างเขาให้เขาเลี้ยงให้
เข้า ก็ต้องเรียนอยู่แล้วอ่ะ
ต้องไปอยู่แล้วก็เลยเอาไปด้วยเลย
นี่ตอนที่เรียนนะคะตอนที่เรียนก็ใส่ชุดอันนี้โรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนช้างมงคลอยู่ใกล้บ้านมาก
นี่อยู่ปากซอย นี่ค่ะเราจะไปหน้าอย่างนี้ค่ะ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ค่ะ ชึม
เอาใหม่นะ3 2 1
ชึม ตึม
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวต้องขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะ
ทำไมโรงเรียนใหม่ครูไม่ให้ถ่ายอ่ะ
โรงเรียนใหม่เดี๋ยวก็ได้ถ่ายค่ะ
ถ่ายทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวก็ต้องถ่ายติด
ทำไมไม่ถ่ายแบบ ทุกปอทุกปอเหมือนอันนี้อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้อง ถ่ายอยู่นะลูกถ่ายมันยังไม่ปิดเทอมเขายังไม่ให้ถ่าย
อ๋อถ่ายที่ปิดเทอม
ใช่ ถ้าแม่จำไม่ผิดนะเดี๋ยวกอสมองอีกหน่อย